1และ2รับโอเคต่อไปเราจะโยนสองมือพร้อมกันมืออีกข้างหนึ่งหมุนในแนวนอนมืออีกข้างหนึ่งหมุนในแนวดิ่งขณะที่โยนหมุนขึ้นให้ตบมือ1 2ปั๊บรับนะ1 2รับ up ขึ้น ดวนที่1และดวนที่2โอเค อ่ะ
ยากค่ะ ต้องมีสติในการทำค่ะเวลาโยนให้ มีความเคลื่อนไหวที่เร็ว โยนให้ถูกต้อง
อ่ะสุดท้ายตบมือไปด้วยเตรียมโยนให้แตกต่างปั๊บรับ รับอันที่1รับอันที่2โอเคผ่านมากค่ะ
อุปกรณ์เหรอ ริบบิ้น ถ้าริบบิ้นเนี่ยเป็นรูปมันจะพันง่าย
อันในยิมนาสติกอ่ะอุปกรณ์ริบบิ้นเป็นอุปกรณ์ที่ยากมากที่สุด ความยากของอุปกรณ์ริบบิ้นก็คือจะต้องหมุน วงกลมหรือหมุนท่าอะไรก็ตามแต่ให้มันเท่ากันและอุปกรณ์ต้องลอยบนพื้นยกเว้นท่าที่เราตั้งใจให้สัมผัสพื้นนะคะเพราะฉะนั้นการเล่นอุปกรณ์ริบบิ้นมือต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ต้นจนจบส่วนที่ต้องใช้ก็คือหมุนข้อมือเป็นวงกลมหมุนข้อมือเป็นวงกลมสิคะ ดูวงริบบิ้นให้พ้นพื้นให้พ้นพื้น basic อย่างแรกก่อนเคลื่อนไหวตลอดเวลาจากข้อมือ1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้จะยากขึ้นมาอีก เราจะเอาทักษะกระโดดหมุนตัวสิ่งที่เราจะต้องควบคุมก็คือควบคุมร่างกายให้มีความสูงที่ถูกต้องก่อนนะคะและขณะที่กระโดดทรงตัวให้อยู่เตรียม up อ้าว up กระโดดควบคุมตัวเองปั๊บหมุนริบบิ้นหมุนริบบิ้นริบบิ้นริบบิ้น โอเคโอเคค่ะมีคำถามอะไรไหมคะ
ถ้าหนูเอาริบบิ้นนะคะ ไปใช้กับการทรงตัวค่ะ ต้องมีหลักเกณฑ์ไงคะ
ทักษะการทรงตัวที่สำคัญก็คือนะคะนี่คือแกนของร่างกายนะคะเราจะยืนอยู่ได้ให้มีความมั่นคงก็คือต้องล็อกข้อต่อส่วนต่างไว้ยกขาขึ้นส่วนที่สำคัญก็คือเห็นไหมคะ1ไล่ลงมาหัวเข่าเหยียดล็อกหัวเข่าไว้ถ้าตรงนี้ยืนมั่นคงก็จะยืนได้หมุนอุปกรณ์ริบบิ้นไป up ขึ้นแขนกลางออกแขนกลางออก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 นะคะนี่คือหลักการทำท่าการทรงตัว
แล้วถ้าใช้กับการกระโดดอะคะ
ถ้าเราต้องการกระโดดให้สวยๆเหมือนนางหงส์แยกออกไปเนี่ยเราต้องฝึกการแยกขาให้ได้เราก็จะสามารถกระโดดลอยกลางแล้วก็แยกขาได้มันก็จะทำให้เราสวยขึ้น2นะคะก็ฝึกความแข็งแรงของขานะคะเพราะว่าการเทคตัวถ้าขาแข็งแรงมันก็จะสามารถเทคตัวได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ควบคุมร่างกายของเราได้การมีสภาพของกล้ามเนื้อที่มีความพร้อมทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาการเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับอุปกรณ์นะคะอย่างที่เห็นเนี่ย ไม่ว่าเราจะฝึกริบบิ้นนะคะฝึกห่วงฝึก บอลหรือฝึกคทามันก็คืออุปกรณ์ในกีฬาประเภทหนึ่งก็คือกีฬายิมนาสติกลีลานะคะน้องๆสามารถเอาท่าเหล่านี้นะคะไปเล่นประกอบดนตรีแต่ก็อาจจะมีหลายๆท่าเพิ่มมากขึ้นท่าเต้นนี้แล้วแต่ที่เราจะชอบนะคะอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราได้เคลื่อนไหวร่างกายเราตลอดเวลาประกอบอุปกรณ์พวกนี้ประกอบกับการเคลื่อนไหวที่มันยากมากขึ้นมันก็จะเป็นกีฬาหนึ่งชนิดก็คือกีฬายิมนาสติกลีลา
และตอนนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เรื่องหลักของความสมดุลนะครับที่ใช้ในกีฬายิมนาสติกเป็นที่เรียบร้อย รวมไปถึงอุปกรณ์ทั้ง 4 ชนิดนะครับในการเล่นกีฬายิมนาสติกนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าน้องๆเขาจะใช้หลักเกี่ยวเรื่องความสมดุลไปพิชิตภารกิจได้หรือไม่ติดตามชมกันให้ดีครับ
เชื่อกันว่ากีฬายิมนาสติกนั้นมีที่มามาจากประเทศกรีกตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะ เพราะการฝึกฝนร่างกายให้ดูแข็งแรงสมส่วนเป็นที่นิยมกันมากทำให้ผู้ชายชาวกรีกคิดค้นวิธีฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายขึ้นมาหลายวิธี เช่นการโหนห่วงทรงตัวบนบาร์สูง เดินไต่เชือก การตีลังกาด้วยมือเปล่า ส่วนชาวโรมันก็ไม่แพ้กัน ใช้ยิมนาสติกดัดแปลงเป็นกิจกรรมในการฝึกทหารอีกด้วย ใครจะคิดว่ากีฬาที่ดูเหมือนจะต้องใช้ความพลิ้วไหวอ่อนตัวของร่างกาย จะมีที่มามาจากความแข็งแกร่งนั่นเอง